เอ๊ะเท็กซัสเก่งและดียังไม่ส่งมาเลยนะ อืม เท็กซัสเนาะ เอ๊ะยังอยู่เปล่าเนาะ ยังมีชีวิตอยู่ไหม อ๋ออยู่นะ ยังมีชีวิตดีอยู่ไหมอ๋อเนาะ <laughs> สมัยก่อนนี่นะสมัยพุทธกาลเวลาก็เจอหน้าเขาไม่ถามไม่ถาม how are you นะ สบายดีเหรอไม่ ถ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามพระสาวกท่านจะถามงี้นะ ถ้าคนไทยเนี่ยมักจะถามว่าไปไหน อยากสอดรู้สอดเห็น มันเรื่องของเขาจะไปไหนนะ เออถ้าคนจีนเนี่ย กินข้าวยังเออ เรื่องกินเรื่องใหญ่เลยเอาก่อน ของคนไทยเรื่องไปเรื่องใหญ่ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถามพระสาวกท่านจะถามว่า พออดพอทนไหวไหมสังขารเธอ แล้วเวลาพระอริยเจ้าหรือพระสาวกถามกันเองก็อย่างนี้ คำริยังอาวุโส ใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
แปลว่า
เธอพออดพอทนได้ไหม
อ่าพออดพอทนไหวไหมเออ คือขันธ์ห้าหรือสังขารนี่นะ มันจะต้องทนสารพัดเลยนะ ทนร้อนทนหนาวทนฝนทนภัยธรรมชาติทนความแก่ความเจ็บความตาย ทนสารพัดเลยเนี่ยทนหิวทนกระหายทนหนาวร้อนอ่อนแข็งสารพัด เนี่ย พออดพอทนไหวไหม นี่นะสมัยพุทธกาล บัณฑิตผู้ท่านผู้รู้ท่านจะทักกันอย่างนี้นะ พอทนไหวไหม อืม ไม่ได้ถามสบายดีแล้ว แล้วก็มุสานะ เข้าข่ายเนี่ยสบายดี เออ สบายนี่น่ะไม่เป็นงี้ <laughs> แต่สบายที่เอาสกอง <laughs> เออมันอย่างนี้นะ แต่สบายดีอะมะ ทำไมสบายตั้งสอง อืมจะได้เติมบุญของเราเนาะ <laughs>